สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง คนแบบไหนลักษณะแบบไหนนะคะ ที่เป็นคู่แท้นะคะ คู่บุญนะคะ คู่บารมีของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สามสำรับนะคะ มีตัวนี้นะคะ แล้วก็ไพ่อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย สองถ้วย ไพ่สองถ้วยค่ะ ไพ่สองถ้วยหมายถึงว่า การแต่งงาน การสมหวังในชีวิตคู่นะคะ แล้วหลักๆความหมายเนี่ยนะ คือรักของเรามันเท่ากัน เขารักเราและเรารักเขาแบบเกื้อกูลกัน give and take แบบทั้งคู่ดีทั้งคู่เลยอะค่ะ ให้ 50-50 อะนะ เติมเต็มซึ่งกันและกันแบบพอดีเป๊ะเลย เคยเห็นไหมคะ บางคู่แบบว่าเรารักเขาเราให้เขา100อะ แต่ความรักที่มันได้กลับมา เขาก็รักเรานะ แต่เขาให้เราแค่20อะ แต่ว่าคนคนนี้นะคะ คนที่เป็นคู่แท้ของคุณน่ะ คู่บุญของคุณ มันจะแบบให้ give and take เท่าๆกันนะคะ เป็นไพ่แต่งงานก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบแรก อลิสจะบอกเสมอว่ามันสำคัญมากๆนะคะ เปิดมา เป็นการตอบคำถามในคำถามไพ่นะคะ ว่าเราถามอะไร คำถามวันนี้คือ คนแบบไหนกันนะ ลักษณะแบบไหนกันนะ ที่จะเป็นคู่บุญคู่บารมีของชาวลัคนาราศีนะคะกัน เปิดไพ่ต่อนะคะ อุ้ย The Lover ขึ้นมาค่ะ The Lover ขึ้นมานะคะ แบบคลั่งรักน่ะ คุณจะได้คนที่แบบคลั่งรักมากๆ แล้วคุณก็คลั่งรักเขาแบบอยู่ด้วยกันมีแต่สองเรานะคะ เดินจับมือกัน โลกหยุดหมุนทั้งใบ <laughs> โลกเป็นสีชมพูนะคะ เดินในทุ่งลาเวนเดอร์เลย คือคุณจะแบบไม่เห็นใครทั้งนั้น ฉันเห็นแต่ ฉันได้ยิน ฉันเห็นแต่คู่ของฉันคนเดียวนะคะ คนแบบนี้แหละที่จะมาเติมเต็มนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์น่ะ คุณเป็นคนตรงข้ามกับคนแบบช่างฝันน่ะ ไม่ได้เป็นคนช่างฝัน ช่างจินตนาการ คุณจะเป็นแบบเจ้าวิชาการนะคะ ยึดถือความถูกต้อง มองอะไรตามความเป็นจริงนะคะ ไม่เคยพูดในสิ่งที่คิดเท่าไหร่นะคะ วางแผนอะไรละเอียดรอบคอบนะคะ เข้มงวดเจ้าระเบียบอะไรอย่างเงี้ย มันตรงกันข้ามกับคนที่โรแมนติกอะจะบอกว่าชาวลัคนาราศีกันย์คุณไม่ใช่เป็นคนโรแมนติกก็ได้นะหรือใครเป็นคอมเมนต์บอกมาได้นะคะว่าหนูฉันกันค่ะแต่ฉันโรแมนติกมากๆอะไรอย่างเงี้ยบอกมาได้นะ แต่ว่าทั่วๆไปนะคะ ส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นคนอย่างเงี้ย มีระเบียบแบบแผนใช้ชีวิตแบบชัดเจนมีจุดมุ่งหมายนะคะทำอะไรก็อยากทำให้ประสบความสำเร็จนะไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆ เป็นคนเข้มแข็งอะจนคุณรู้สึกว่า คุณขาด ไม่รู้คุณรู้สึกหรือเปล่า แต่คุณขาดไอ้ความรักที่แบบ พิศวาส หวานแหวว แบบกระชุ่มกระชวยหัวใจ มองทุกอย่างเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนแบบเนี้ยพอเข้ามาในชีวิตคุณนะ โห มันจะทำให้โลกทั้งใบแบบหยุดหมุนเลยอะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันดีดีอะ <laughs> มันดีดีนะคะ มันกระชุ่มกระชวยนะคะ มันมีแสงสว่างอะไรบางอย่างอะ เข้ามาในชีวิต คุณเป็นคนที่แบบจริงจังกับงานใช่ไหม บ้างานมากๆนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ แต่พอมีคนแบบเนี้ย แบบมาให้ความรักคุณน่ะ แบบพิศวาสคลั่งไคล้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกว่าแบบ ท้องมีผีเสื้อบิน วูบวาบอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้ค่ะ คนแบบนี้เหมาะสมกับคุณ คนแบบนี้เลยนะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ แต่เขาเข้ามาแบบจริงใจด้วยนะคะ ไม่ได้ เข้ามาแบบเพื่อให้ความหวังคุณเล่นๆนะ โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้ย ไพ่หนึ่งถ้วย นี่มันคืออะไร มันคือคนที่คนนี้จะมามอบความรักให้คนแบบนี้ จะมามอบความรักให้คุณจริงๆ ไพ่หนึ่งถ้วยคือ ไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ การเริ่มต้นความรัก ความสุข ความสมหวังนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้มีคู่นะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าการพบรักใหม่ก็ได้นะคะ นะ การพบรักใหม่ หรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้ว เราไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรนะคะ นี่คือการพบรักใหม่ที่ดีที่ปังกว่าเดิมค่ะ ความหมายแบบนี้นะ นี่ดูสิ มีแต่ไพ่ความรักขึ้นมาน่ะ คุณชาวกันจ๋า คุณขาดแคลนเรื่อง ความรักหรือเปล่า การงาน การเงินคุณอาจจะแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ สอบตก คล้ายๆแบบสอบผ่านทุกวิชาแต่สอบตกเรื่องความรักอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ โอเคนะคะ ชาวราศีกันเป็นคนบ้างานไง โอ้ยหนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าค่ะ หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า แปลว่าอะไร นี่เลยการได้จุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ จุดเริ่มต้น ความรัก การงาน การเงินอะไรก็ได้ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่คุณแบบว่าไม่เคยได้รับมาก่อนเนี่ย แล้วมันจะเป็นโอกาสใหม่ๆนะคะ ชะตาชีวิตอะไรใหม่ๆ ข่าวสารใหม่ๆ ที่มันประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มอะ แค่เริ่มก็รู้แล้วว่ายังไงก็สำเร็จนะคะ ในความรักแบบนี้นะ ที่คุณเจอคนแบบนี้นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ 10ถ้วย Ten of Cups ขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่แบบแต่งงานแบบสุขสุขสุข สุขกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ การสร้างครอบครัวที่ดี มีชีวิตที่ความ แบบสุขสมหวังอ่ะ สมความปรารถนาทุกประการนะคะ จบเลยก็ได้นะ ไม่ต้องดูแล้ว สุขแล้ว นี่แต่ว่าคนแบบนี้เข้ามาเนี่ย เหมือนคุณรู้สึกว่า ฉันขาดแคลน คนที่มาทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ต้องโดดเดี่ยวอีกต่อไปนะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ คุณเป็นคนนิสัยที่ว่า คุณจะทุ่มเทกับเรื่องงานเรื่องชีวิตส่วนตัวอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คุณเป็นคนแบกภาระอะไรคนเดียวด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีคนมาช่วยหรือทำอะไรคนเดียวซะส่วนใหญ่นะคะ แบกภาระ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เวลาที่คนแบบนี้นะคะ คนแบบนี้ที่เป็นเนื้อคู่คู่บุญของคุณเข้ามาเนี่ย เชื่อไหมว่าคุณมีแรงฮึดสู้ มีแรงทำงานต่อแบบ ไม่หวั่นน่ะ อุปสรรคปัญหาอะไรมาไม่เป็นไร แต่คุณกลับบ้านมา คุณมาเจอคนแบบเนี้ยที่มาให้ความรักคุณแบบคลั่งรักอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกว่า โอ้ยเขาดูดเอา อะไรก็ไม่รู้ในวันนี้อ่ะ ออกไปจากคุณ แบบความขุ่นมัวนะคะ ความคิดลบๆ energy ลบๆอ่ะ แล้วคุณมากลับบ้านมาแล้วเขาแบบ คุณจะไม่ค่อย คุณเป็นคนไม่ใช่ คนโรแมนติกนะ ไม่ใช่คนพูดหวาน แต่คนคนนี้เขาเป็นคนโรแมนติก โรแมนติกอ่ะ เขากลับมาแล้วแบบ มาให้กอด <laughs> เอาพลังงานบวกฉันไปให้กอด โห แล้วคุณจะรู้สึกว่า เออ ฉันมีแรงทำต่อ ฉันมีแรงทำงานต่อในวันพรุ่งนี้ อย่างนี้เลย คนแบบนี้นะคะ ถ้าเจอคนแบบนี้นะ รักษาเขาเอาไว้นะคะ เขามีคำพูดดีๆ ดีๆให้คุณเสมอนะ คนแบบนี้นะ ปลอบใจคุณนะคะ เป็นที่พึ่งให้คุณได้นะคะ นะ ไม่ใช่คนที่พูดหวานเลี่ยนนะ แต่พูดแล้วมันแบบฮีลใจอะนะ คนนี้เข้ามาแบบหยินหยางอะ ลงล็อกเป๊ะเลย หยินหยางอยู่ด้วยกันแล้วแบบเติมเต็มนะคะ โอเค คุณต้องเจอคนแบบนี้นะคะ ลัคนาราศีกันย์ อู้ เป็น คิงถือดาบค่ะ คิงถือดาบ เป็นราชาถือดาบมา ราชาถือดาบ แปลว่าอะไร คนคนนี้เห็นเขาโรแมนติกอย่างนี้นะ เป็นคนที่รู้ว่าจะรักคนอื่นยังไงนะ รู้วิธีการมอบความรักนะ แล้ว เพิ่มเติม plus นะคะ เขาเอาจริงเอาจังกับงานด้วยนะคะ เป็นคนเอาจริงเอาจังกับชีวิต มาดมั่นนะคะ มีความเด็ดขาดในตัวนะคะ มีภาวะผู้นำสูงน่ะ เป็นคนที่แบบดื้อรั้นอยู่นิดๆนะคะ เป็นคนที่ดื้อรั้นอยู่นะคะ ไม่แต่ตัดสินใจอะไรจะไม่ค่อยแบบลังเล มีความแน่วแน่มุ่งมั่นนะคะ ไม่ค่อยมีความกลัวอะไร คนคนนี้เขาแบบได้ทั้งสองอย่างเลยนะ ได้ทั้งบุญและบูอะ อย่างนี้เลย แบบนี้เลย โห คนแบบนี้หายากนะคะ ถ้าคุณเจอคนแบบนี้นะ เนี่ยแหละ คุณเหมาะกับคนประเภทนี้นะ ถ้าชาวลัคนาราศีกันย์ คุณเจอแต่คนที่โรแมนติกอย่างเดียว นะ แต่ทำงานไม่เป็นน่ะ เหยาะแหยะนะคะ เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนะคะ ได้แต่เป็นนักรักไปวันๆนะ เชื่อว่าคุณก็ไม่เอาใช่ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ มีแบบแผนในชีวิตชัดเจนเลย มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ รู้ว่าตัวเองตอนนี้กำลังทำเพื่ออะไรในอนาคตนะ คนแบบนี้ เขาก็มีบุคลิกนิสัย ลักษณะนิสัยนะ ที่ทำงานเก่งเช่นเดียวกันเลยค่ะ นะ โอเค เปิดต่อนะคะ ดีจังเลย อุ๊ The Devil เห็นข้างบนไหม ไพ่ข้างบนนี่คือ The Lover นะคะ The Lover ขึ้นมา คนคลั่งรัก นะคะ แล้ว The Devil ขึ้นมา The Devil แปลว่าอะไรคะ คลั่งแล้วคลั่งอีก ไม่รู้จะคลั่งยังไงนะคะ แบบพิศวาส แบบโอ้โห แบบ เกี่ยวกันไว้อะ <laughs> skinship เอาตัวติดกันนะคะ ประมาณนี้เลย เป็นคนที่คลั่งรักมากๆเลยนะคะ ทำอะไรก็จะแบบให้คุณเป็น ที่หนึ่งนะ เป็น priority ของชีวิตเลยนะคะ นะ คิดไปไหนก็จะแบบคิดถึงคุณ คุณกำลังทำอะไรอยู่นะ ทำงานเหนื่อยไหม กินข้าวหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย บางคนเคยเจอไหมว่า ทำแต่งานแต่งานแต่งานเนาะ แต่ว่าไม่ได้คิดถึงคนรักเลยนะ ไม่ได้บอก ไม่ได้ judge ว่าถูกหรือผิดอะไรนะคะ แต่ว่าบางคนก็จะไม่ชอบคนแบบนั้นไงว่า โอเค เห็นงานสำคัญแล้ว แต่เห็นฉันด้วย เห็นฉัน ฉันก็อยู่ในชีวิตคุณเหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้เขาให้คุณน่ะเป็นที่หนึ่งเลย ให้คุณเป็นที่หนึ่งเลยค่ะ โอเค เปิดต่อนะ อุ้ยเป็นไพ่9เหรียญค่ะ 9เหรียญออกมา ไพ่9เหรียญแปลว่าอะไร สุขสมหวังนะคะ ประสบความสำเร็จ ความมั่นคงในชีวิต นะ เชื่อว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะ คุณอยากได้ความมั่นคงในชีวิตอยู่แล้ว เมื่องั้นคุณจะทำงานเก่งไปเพื่ออะไรถูกไหม นะ คนคนนี้เขามาเกื้อหนุนน่ะ ทำให้คุณมีแรงฮึดสู้นะคะ ในการทำงาน ในการทำ อะไรของคุณต่อ ในการต่อสู้กับอุปสรรค การงานการเงินนะ เขาจะเป็นคน support ที่ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้ชีวิตเนี่ยมีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองนะคะ สร้างเงินสร้างงานสร้างฐานะด้วยกันนะคะ คู่แบบนี้แหละ เขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีจริงๆนะ คนบางคนแบบว่า เคยเห็นไหม ตอนก่อนมีแฟนนะ หรือมีสามีภรรยา โอ้โห มีทุกอย่างเลย บ้านรถที่ดินนะคะ ชื่อเสียงเกียรติยศ แต่พอคนคนนึงเดินเข้ามา คู่เดินเข้ามาแล้วแบบ สูญเสียทุกอย่างเลยอะไอ้อย่างนั้นนะเขาไม่ได้เรียกว่าคู่บุญคู่บารมีเนาะเขาเรียกว่า คู่เวรคู่กรรมนะคะเขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมกันนะเนี่ยคุณมีทั้ง10ถ้วยนะคะไพ่ความอุดมสมบูรณ์ที่ดีมากๆแล้วก็ทั้ง9เหรียญด้วยเนี่ย The Lover ก็มา The Devil ก็มาคลั่งรักไปอีกนะคะ1ถ้วยแล้วก็1ไม้เท้าอีกโอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ ไพ่แต่งงานขึ้นมา2ใบเลยนะคะ2ถ้วยกับ10ถ้วยนะ โอเค โอเคค่ะเปิดต่อนะคะ อุ้ย The Hierophant ขึ้นมาค่ะเป็นไพ่พระ มีเกคนแบบเนี้ย เชื่อว่าชาวราศีกันย์จะเลือกเข้าสู่ประตูวิวาห์หรือเป็นคู่ตูนางานกัน คู่แบบนี้เลยค่ะลักษณะแบบนี้ถ้าคุณยังไม่เจอนะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าคุณเจอแล้วคนแบบนี้คือคู่แท้ของคุณ ไพ่ The Hierophant แปลว่าอะไร Hierophant คือคนที่มีความรู้ความสามารถมีความสุขุมเยือกเย็น มีความสันโดษในตัวนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้คุณได้มีความอนุเคราะห์ใจดี ไม่ได้เป็นคนชอบทะเลาะขี้เหวี่ยงขี้วีนขึ้นง่ายอารมณ์โกรธแบบฉุนเฉียวโมโห อะไรอีกล่ะมีความอดทนสุขุมฉลาดโหไพ่นี้ขึ้นมานี่บอกได้ล้านความหมายเลยนะคะ ก็อย่างไพ่หนึ่งใบอะมันล้านความหมายอยู่แล้วแต่ถ้า เปิดมาแล้วแบบโหพูด ชั่วโมง2ชั่วโมงโหคลิปมันก็จะยาวๆมากเลยนะคะเอาเป็นว่าย่อๆละกันนะ เด่นเลยคือราศีพฤษภค่ะนะคะราศีพฤษภไพ่ใบนี้ The Hierophant หมายถึงว่าการรวมกันเป็นครอบครัวก็ได้นะคะการแต่งงานการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ โอเคเปิดต่อนะคะคนคนนี้นิสัยแบบนี้แหละ เวลาเป็นคนรักก็โหเป็นคนรักที่ดีนะคะแต่เขาก็ เก่งเรื่องงานด้วยนะคะเพราะมีไพ่ราชาถือดาบขึ้นมานะคะชีวิตส่วนตัวเขาก็เจ๋งด้วยอ่ะ โอเคเปิดต่อนะคะ อุ๊ปส์อู้ The Chariot ขึ้นมา The Chariot ขึ้นมาค่ะ นะคะ The Chariot แปลว่าอะไรแปลว่าคนที่มีความแน่วแน่มุ่งมั่นนะคะขยันทุ่มเทในการทำงานเอามากๆเลยนะคะเวลามีโปรเจกต์อะไรเวลามีการริเริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆคนคนเนี้ยพุ่งตรงเลยค่ะควบม้าออกไปเลยไม่ได้ กลัวนะคะไม่ได้กลัวไม่ได้แบบ fearless อะ ทำอะไรก็ต้องทำให้ประสบความสำเร็จด้วยไม่ค่อยชอบร้องขอความช่วยเหลืออะไรจากใคร แต่ลึกๆคนนี้เขาต้องการใครมา support จิตใจเขาเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าเขา ทุ่มเทความรักให้ใครอ่ะไม่ใช่ว่าแบบ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนไม่เอ่ยปากพูดด้วยนะคะว่าขอความรักนะขอมาดูแลฉันหน่อยนะคะ แต่เนี่ยลึกๆเขาอยากได้คนมาดูแลเอาใจใส่ แบบกลับมาบ้านเหนื่อยไหมถามแค่นี้โหเขาก็ดีใจแบบสุดๆไปแล้วอะเขาเห็นคุณเป็นนางฟ้านางสวรรค์เลยอะเห็นแบบนี้อะ <laughs> ถ้าคุณถามเขาแบบนี้นะเพราะว่าเขาทำงานคนนี้เป็นคนที่ ทำงานจริงจังทำงานเหนื่อยนะคะกลับมาบ้านเขาก็ต้องการคนแบบดูแลหรือเมสเซจมาถามอะไรอย่างนี้ก็ได้กินข้าวหรือยัง อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเหมือนชอบทุ่มเทให้ความรัก นะคะเขาก็อยากได้กลับแต่ชาวลัคนาราศีกันย์คุณเป็นคนไม่ช่างพูด แบบนั้นไงเป็นคนไม่หวานเป็นคนไม่โรแมนติกนะ คุณก็ทำหน่อยก็ได้นะทำหน่อยก็ดีนะคะทุกคนอยากได้รับ กำลังใจหมดแหละนะคะไม่ว่าจะราศีไหนนะกำลังใจนะคะคำพูดดีๆไม่บั่นทอนกัน แต่ว่าคุณอยู่กันแบบไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยดูสิดาบสักดาบหนึ่งก็ไม่ได้ขึ้นมานะ ดาบสักดาบก็ไม่ได้ขึ้นสักใบเลย โอเคขอเปิดต่อ3ใบนะคะ โอ้ไพ่1เหรียญอะไรกันนี่1เหรียญนะคะ1ถ้วย1ไม้เท้าคิดดูสิ อุ้ย การเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงในชีวิตนะคะความสำเร็จการเงินนะคะดวงดีนะคนคนนี้แหละ คู่บุญคู่อุปถัมภ์ ที่แท้ทรูเลยนะที่แท้จริงมากๆเลยนะคะ มาแล้วแบบไม่ได้ดึงใครให้มันต่ำลงไปด้วยกันน่ะ มันเจริญไปด้วยกันนะคะ นะในชีวิตนะคะ ไปต่อนะคะ อุ้ยหญิงแกร่งชายแกร่ง คนคนนี้ไม่ได้มีดีแค่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานเก่งอย่างเดียวนะ ดูลักษณะภายนอกเก่งแบบแข็งนอกอะแต่ข้างในอะเขาเข้มแข็งแบบเด็ดเดี่ยวสุดๆอะ คนแบบนี้แหละเป็นที่พึ่งให้กับชาวลัคนาราศีกันได้เพราะอะไรรู้ไหม ชาวลัคนาราศีกันนะเห็นเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนที่แบบ ทุ่มเทขยันทำอะไรจริงจังอย่างนั้นนะแต่ลึกๆคุณน่ะมีความอ่อนแออยู่นะคะมีจุดอ่อนแออยู่ แล้วคุณน่ะไม่ค่อยขอร้องขอความช่วยเหลืออะไรใครแล้วก็ไม่ได้ค่อยแสดงความอ่อนแอของคุณน่ะให้ใครเห็นเพราะคุณไม่ได้คงไม่ได้อยากให้เห็นใครมาเห็นจุดอ่อนแอตรงนั้นน่ะ เข้าใจไหมแต่ว่าคนคนนี้เขาจับจุดคุณถูกแล้วคุณดันรู้ด้วยว่า คนนี้คือ safe zone ของคุณ ที่คุณสามารถระบาย คุณอาจจะไม่เคยร้องไห้กับใครนะคะชาวลัคนาราศีกันย์แต่คนคนนี้เป็น safe zone ที่มีบ่าให้คุณซบ ให้คุณแบบร้องไห้ได้นะคะแบบแล้วเขาก็จะทำให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นนะ เป็น safe zone ที่ดีมากๆเลยความสัมพันธ์แบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ นะถ้าคุณเจอรักษาเขาไว้นะ ไม่บั่นทอนกันนะ โอเค ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เรามาดูกันเลย อุ้ยเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ อู้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญหมายความว่าอะไร เด็กถือเหรียญหมายความว่า การได้ รับข่าวดีนะคะ ได้รับอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตน่ะ ที่มี แล้วคุณก็มีความสุขนะคะ ความสุขความสมหวังเนี่ย เข้ามาในชีวิต นี่เลยค่ะ คือได้การได้รับความรักนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาเปิดอีกหนึ่งสำรับนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันนะคะ confirm ตอกย้ำไพ่นะคะ ที่ขึ้นมาสำรับได้เราใช้ไพ่อันนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ King of Cups ขึ้นมานะคะ นี่ไง King นะคะ King ถือดาบนะคะ ราชาถือดาบ แล้วก็ราชาถือถ้วยนะคะ คนแบบนี้เลย ราชาถือถ้วยหมายความว่ายังไง เขา มีความใจดีใจดี โอบอ้อมอารีอยู่ในตัวน่ะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณเลย มีปัญหาอะไรบอกเถอะ เขา ให้มีคำปรึกษาที่ดีให้กับคุณเสมอนะคะ เป็นคนที่ใช้เหตุผล นะคะ มากกว่าอารมณ์ เห็นเขาเป็นคนที่แบบโรแมนติก มีความรัก มีความคลั่งรักอะไรอย่างนี้นะ ถึงเขาจริงจังอะ จริงจังขึ้นมานะ โอ้โห คุณจะแบบอึ้งอะ อึ้งกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะ ว่า โอ้ เธอมีความคิดแบบนี้ คุณถึงได้แบบยอมเขาได้เลย เพราะว่าชาวลัคนาราศีกันย์น่ะเก่งไง ต้องมีคนที่เก่งกว่าคุณน่ะ เข้ามานะคะ ถึงเอาคุณอยู่ <laughs> ถึงเอาคุณอยู่ แล้ว King of Cups คือมีความแบบฉลาดด้วยนะคะ มีความฉลาดมากๆเลย มีความอดทนเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ อุ้ย The Hermit ขึ้นมา <laughs> The Hermit ขึ้นมา อุ้ยแต่ เมื่อกี้ไพ่อะไรเนาะ The Hierophant The Hierophant ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่พระ พระก็มาฤาษีก็มา เขาเป็นคนแบบนี้แหละ สมถะ สมถะ ไม่สันโดษนะคะ ไม่ค่อยมีปากมีเสียง ไม่ค่อยทะเลาะ ไม่ค่อยทะเลาะอะไรมากมาย ชอบอยู่อย่างสงบอะ ชอบอยู่อย่างสงบ ชีวิตสงบสุขนะคะ เขาเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณมากๆเลยนะคะ คนนี้ ในยามที่มืดมิดนะ เขาเนี่ยแหละจะเป็นที่พึ่งพาทั้งทางกายและทางใจนะคะ จะบอกว่าต่างชาติต่างภาษา โห เด่นสุดๆอะ ทำไมถึงไม่รู้ เพราะว่า ทำไมรู้ไหม เพราะว่ามีไพ่ The Hermit ขึ้นมา ไพ่ฤาษี Hierophant ไพ่พระ แล้วก็ Chariot 3ไพ่นี้นะคะ คือไพ่ต่างชาติต่างภาษาที่เป็นฝรั่งนะคะ ไม่ได้เป็นคนเอเชียผมดำ เกาหลีญี่ปุ่นจีนอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ สิงคโปร์ไม่ใช่ นะ อู้ ดีจังเลย ถ้า King of Cups ขึ้นมาสามารถพูดอีกในหนึ่งได้ว่า คนคนนี้เคยแต่งงานแล้วหย่าร้างมาก่อนก็ได้นะคะ อายุห่างจากคุณ ใกล้ๆ10 ปี นะคะ บวกลบ บวกลบได้ประมาณเนี่ยแหละค่ะ จะไม่ได้เป็นคนอายุเท่ากันนะคะ ไม่ได้คนอายุเท่ากันแบบบวกลบ 1-2 ปีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะ ได้ถึง10 ปีเลยนะคะ เด่นมากต่างชาติต่างภาษานะคะ เปิดกี่ใบแล้วนี่อ้อ ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายนะคะ อุ้ย ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่แต่งงานขึ้นมา3ใบอะใน1สำรับอะ โห พี่จ๋าเพื่อนจ๋า คนแบบนี้แหละที่ชาวลัคนาราศีเหมาะสมที่สุดกับชาวลัคนาราศีกันย์ ดูสิ ไพ่ใบแรกออกมา คือไพ่แต่งงาน ไพ่ใบสุดท้ายที่เปิด คือไพ่แต่งงานเช่นกันนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้า 10ถ้วย คือไพ่แต่งงานนะ อุ้ย ดีมากๆเลยนะคะ โอเค เราจะมาเปิดไพ่ต่อ อันนี้ ลองดูซิว่าคนที่เป็นนักรักแบบนี้นะคะ แต่มีความ ฤาษีนะคะ มีความพระกับฤาษีอยู่ในตัวเนี่ย เขาจะมีชีวิตเซ็กซ์ยังไง เรื่องบนเตียง 18 บวก ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ คนไหนที่รู้สึกว่าไม่ชอบฟัง เรื่องแบบนี้นะ กดจบปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ยังไงแต่กดไลค์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้อลิสก่อนนะ บางคนอาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย เรื่องแต่ว่าอลิสเห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบคู่ผัวตัวเมียเป็นแฟนกันนะคะ เป็นเรื่องไม่ได้ผิดอะไร โอเค เรามาเปิดกันนะ ไพ่ใบแรกนะคะ โอ้ย คุณมีเคมีที่เข้ากันมากๆทั้งสองคน บอกแล้วไงคุณแบบเป็นเคมีเป็นสูตรที่ลงตัวน่ะ chemistry chemistry นะคะ chemistry ชาวพฤษภเด่นจังเลยนะคะ อู้เมื่อกี้ชาวมีพฤษภขึ้นมาใบหนึ่ง The Hierophant ขึ้นมาพฤษภ เห็นเขาอย่างนี้นะ แต่ว่า เขาชอบ มีกิจกรรมอะไรบางอย่างนะ มีกิจกรรมร่วมกันอะไรบางอย่างแล้วมันนำพาไปสู่บนเตียงนะคะ เช่น ทำอาหารกับข้าวด้วยกัน วาดรูปด้วยกัน นะคะ อะไรด้วยกันเป็นกิจกรรมแล้วในบ้านนะคะ แล้วก็ ท้ายที่สุดก็ไปจบลงที่เตียง <laughs> จบลงที่เตียงนะ เขาชอบ เป็นคนที่ชอบให้คุณใส่คอสเพลย์อะ คนคลั่งรักนะคะ ชอบให้คุณใส่คอสเพลย์ว่าแบบอยากเห็นคุณแนวอื่นบ้างนะคะ คุณทำงานเก่งแล้ว คุณทำงานเก่งแล้ว คุณ ใส่เชียร์ลีดเดอร์ไหมหรืออะไรนะคะ หรือเป็นพยาบาลนะคะนะ แต่ไม่เอาเลขานะ เพราะคุณทำงานเก่งอยู่แล้วไง เขาก็อยากเห็นคุณในแบบ part อื่นๆน่ะ part อื่นๆ เขาก็อยากเห็นว่า คนที่ทำงานเก่งแบบนี้ ถ้าลองเป็นทำอาชีพอื่นจะเป็นยังไงเนาะ อะไรอย่างนี้นะคะ มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ไพ่ใบที่2 อุ๊ปส์ โอ้ เขาเป็นคนโรแมนติกมากๆเลยนะ คนแบบนี้นะคะ แล้ว เวลามีกิจกรรมเข้าจังหวะอะไรกันน่ะ เขาไม่ได้ชอบให้คุณน่ะแบบถอดหมดอะ บางคนบางราศีที่เปิดออกมาใช่ไหม ต้องถอดจนไม่เหลืออะไร แต่คนคนนี้ต้องมีบางชิ้นน่ะอยู่บนตัว แบบทำให้รู้สึกตื่นเต้นน่ะ <laughs> ทำให้รู้สึกตื่นเต้นเล่นว่าแบบฉันจะไปเจออะไรข้างในนะ ใต้ผ้าที่เบาบางแบบนั้น อะไรอย่างเนี้ยนะ ชอบให้คุณ ใส่ เช่นรองเท้าด้วยนะคะ เวลาทำอะไรกันอย่างเงี้ย อู้นะคะ มีเซ็กคนนี้ร้อนแรงอยู่นะคะ ดังไฟเผา มี sex appeal สูงด้วยคนคนนี้นะคะ โอเค เปิดต่อนะคะ ใบสุดท้าย นี่ไง ถึงได้บอกมันต้องมีกิจกรรมอะไรบางอย่างนะ คนคนนี้นะคะ เพื่อชีวิตเซ็กส์ที่ซาบซ่านซูซ่านะคะ อาจจะมีแบบ ไปทำกิจกรรม outdoor นะคะ แล้วก็ตรงนั้นแหละไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องกลับโรงแรมหรอก หรือเขาชอบแบบพาคุณก็ไป date night ด้วยนะ ไป date night ต้องมีแบบแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ย เพื่อ ปลุกอารมณ์นะคะ ทำให้รู้สึกกึ่มๆนะคะ แล้วคนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่า ชอบทำให้คุณก่อนนะ ทำให้คุณแบบว่า สุขอะ มีความสุขก่อน เป็นคนที่เล้าลมเก่งมากๆเลยนะคะ เห็นไหม มันต้องมีผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันต้องใส่อะไรสักอย่างเพื่อกระตุ้นอารมณ์เขาน่ะนะคะ อาจจะเป็นแบบชุดนอนไม่ได้นอนนะคะ ชอบเป็นคนที่ ไม่ได้ชอบเห็นโทงๆ <laughs> แบบไม่ใส่อะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ แบบชอบเห็นผู้หญิงที่แบบใส่เสื้อผ้าแบบเซ็กซี่บางเบา แบบเป็นเนื้อผ้าซาตินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วชอบทำให้คุณก่อนด้วยนะคะ จะคิดถึงตัวเองอะทีหลังเอาคุณก่อนว่าคุณแบบสุขสมหวังหรือยังนะคะ โอเค จริงๆผู้ชายคนนี้ชอบ outdoor ก็ได้นะ ชอบความตื่นเต้น <laughs> ชอบความตื่นเต้นนะคะ โอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะ กดไลค์นะคะ subscribe โอเค ขอบคุณค่ะ